ตาตาฟ้องมาครับตาตาฟ้องมาผมไม่เกี่ยว
<laughs> เรียก
เรียก
ไม่มึงไอ้เหี้ยแต่เขาคนเจ็บเลย
เก่าโคตรเจ็บ
ทำไมเจ็บ
Fumo, fumo, fumo e rido. Ha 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 ha. Ride, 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 ride. Ha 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 ha. Alfa, alfa, alfabeto.
อยากโดนช้อนแกงว่ะตื้อ
ฮัลโหล
ตื้อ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 
ฮัลโหล
อยากโดนช้อนแกงว่ะตื้อ
ไหน ไหนลงไหน โอเคพี่ลงกลาง
เศรษฐีก็กูที่กูอยู่เลยนี่ว่ะ โอ้โหแล้วเพิ่งลงโอ้โห ปืนไม่มีให้กูตาย
เฮ้ย
เอ้ยต้องผมมี
รอดปะไม่รอด
โอ้โหแม่ ปืนไม่มีสัตว์
บอดเป็นทีมเหรอ
ไปปาแฝดมาวะ
ขอกระสุนแป๊บ
สวยๆอ้าวไม่ได้
สวย
เออ
แบบกูอยู่ไอ้บ้านฟ้า ไอ้บ้านฟ้าชั้นเดียวอ่ะกูอยู่ไอ้บ้านฟ้าชั้นเดียวกลางเศรษฐีอ่ะแล้วรอบๆกูมีคน กูไม่มีปืน
อยู่เท่ว่ะอยู่เท่ เฮ้ยต้องผมมี
สู้ๆครับ น็อกไป
บอดพี่
บอดเออ เอาอีกอย่างเอาอีก
อะไร อะไรวะ
นึกว่ามันจะยิง
เว้ยชุดเพชรด้วย
ไป มันอยู่ใต้ตึกใช่ปะ เฮ้ยไหวปะ
ไหว
หมด
เลิกชื่อ
ลายเล็ก ตึงอันนี้
ไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ย กูไม่ได้เล่น
เจรจาอะไรแบบวะ
ปล่อยให้ลอย
ปล่อยอะไร ฟาร์มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ย อ้าว
เอ็นบีเส้นนักจกไข่ตาต้า เอ้ยพี่นั่งด้วยพี่นั่งด้วย ตาตาฟ้องมาครับตาตาฟ้องมาผมไม่เกี่ยว
เรียก
เรียก
ไม่มึงไอ้ยืดแต่เขากูเจ็บเลย
กำโคตรเจ็บ
ทำอะไรพี่
กำโคตรเจ็บเลย กำโคตรเจ็บเลย เฮ้ยมีคน
ว้าย
พุ่งนี้ครับรออะไร
ว้าพุ่งใส่ใช่ไหม
พุ่งเข้าบ้านแล้วก็จอดแบบเฮ้ย
เฮ้ย น็อกหนึ่ง อุ้ยโอ้ระเบิดอันหน้า น็อกสามแล้ว รถมาอีกคัน
เฮ้ย เพื่อนมันปะ
ไม่น่า ที่ใหม่มานะ
ฮะตรงไหนพี่
โอ้ คือบนเขาบนเขา
โอ้โหครบตี้
ไม่มีกระสุนแล้ว
ซ้ายตัวนึงซ้ายตัวซ้ายตัว มันลงเนินต่ำมา
บนระเบิด พี่ไม่มีกระสุนนะ
พี่
แต่พี่ใช้UMPได้อยู่กระสุนUMPเยอะอยู่
เน็ตก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
มัน พี่รอเราก็ถ้ามันวิ่งใส่
ตัวซ้ายน็อก ตัวขวา หมดสวน <laughs> ไม่ได้โดนลาก
สังฆังอรัตนานังธัมมังอรัตนานัง
พี่ตี้ต้ามาฟ้องว่าต้ามาฟ้องว่าพี่ตกไก่ไอ้ต้า
เฮ้ยมาแล้วปะ มาละ
โอ้ยเย็ดแม่สามตัวไอ้สัตว์ น็อกสอง
ยิงเรียก ครับนะ <laughs> ครับ หัวแตก โอ้ยเจ็บมาก โอ้ลากอย่างเดียวเลยเจอในห้อง นั่นแหละ
ไอ้พวกลากเวน ไม่ใครยิง flare
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเคมแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหน้าผม
สองตัวรถบักกี้ โอ้สามตัวตรงพี่
ตรงผมตัวหนึ่ง
โอ้ประตูพัง
โอ้ผมไม่มีระเบิดโอ้
โอ้ขวายิงโอ้พี่ตาย โอ้ยใครวะเนี่ย สวยคิวแล้วพี่ ขึ้นมาดีสวัสดีครับ เคม เคมแต่ไม่ดันตายแล้ว
มันอยู่ไหน
เคมแต่ไม่ดันผมชอบเออ
หมดแล้วเหรอ หมดเหรอ
หมดโหลดบนรถ
มาแล้ว มาบ้านมอไซค์มาแล้ว ไปพี่ข้างหน้าข้างหน้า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 
รู้ตาย ขวายิงเหยียดลูกได้เลย มิสเตอร์จอมยุทธ วันนี้ฉันมีจอมยุทธ
พี่หามาแล้ว
ออกเดินทางไปสุดฟ้า
เหลือเชื่อขวามา
วู ให้กับอาจารย์เขาก็ต้องเป็นเจ้ายุน แล้วโอ้ยเสียงเท้า แต่ไปสอง
พี่เอาซ้ายพี่เอาซ้ายตามผมมา ซ้าย เจ็บ
หลังกำแพงใช่ไหม
ใช่
ไอคอนปะ
ดูทรงแล้ว
สุดยอดเลยนะลอง อย่ามุมแอล <laughs> คอนไม่เปิด <laughs> คอนไม่เปิดนะ สั่งทีหนึ่ง ว้า
โหพี่
ขวา
โหน้ำพี่
เฮ้ยดาดฟ้ามีระวัง
โอ้โหแล้วระเบิดโอ้โหลงแรงดีจริงๆ ระเบิดมาอีก ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมคานเข้าไปในบ้าน เฮ้ยพี่ต้องเฮ้ยพี่มันออกขวามาออกขวามา
มาทีละคนเฉย
ทำไมไม่โถมสี่อ่ะเฮ้ย
เออมาทีละคน
โผล่มาดิโผล่มาดิ
ฮัลโหลโถมสี่เฮ้ยโถมสี่โถมสี่
เขาปาระเบิดไป อ่า อ่า อ่า
โอ้
อะไรของ
คนมันเหลือเยอะจังวะไอ้เหี้ยอยากเล่นเลย
เออแล้วมันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ คนเยอะแล้วมันโอ้สักมาโอ้ย
เฮ้ย
กูบอกเลยนะว่าตึงกว่าห้องซ้อมอีกแบบคนขนาดเนี้ยเยอะกว่าห้องซ้อมอีกไอ้เหี้ย
ว้าว
พี่ผมตาย โหพี่บ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
โอเคมาดิ เจ็บนะ
พุทโธพุทโธลูกพุท
ออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
ซ้าย
โอ้ยเจ็บมาก ตัวนอนเจ็บมาก ว้า ควันอยู่ อุ้ยอุ้ย โอ้ย อุ้ย ว้า
ไม่มีระเบิดอ่ะ
ว้า
เจ็บเจ็บชั้นสอง
ตัวนอนน็อกตัวนอนน็อก
ตายใช่ปะ
น็อกใช่ใช่ตรงที่พี่บอก ได้
ที่ระเบิดนะ เอ้ยหมด
อืม
ครับ
เนี่ยรถ
เฮ้ยพี่บ้านเขาเรามีสโมก
Watch out!
บ้านเขาเรามีสโมก
ไอ้ทีมอยากเล่นอู้ คนมันก็เหลือเยอะชิบหาย
โหระเบิดก็ไม่ได้เออได้แล้ว
โอ้ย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 ไม่โดนเลยโอ้ยไม่โดนเลยโอ้ยไม่โดนเลยว่ะโอ้ยไม่โดนเลยว่ะโอ้ย
ไม่คมไม่คมถ้าคมตกรถแล้ว
ไม่โดนแล้วโอ้ยไม่โดนแล้วว่ะโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วไม่โดน นั่นแหละ
ถ้าคมตกรถแล้วกูบอกเลย
พี่ปั๊มยานะ ปั๊มยานะ เอาหัว
ที่หัวเครื่อง น็อกสองแล้ว
อุ้ยโอ้โห ปั๊มยานะ
หมดเอาหมดแล้ว
20 คิว
เดี๋ยวอีกตี้หนึ่งดิ
เหลือตัวเดียวนี่
มีสองตี้มีสองตี้ แต่ที่ดัดฟ้า
ตุ่มน็อก
ไปเลย โอ้ยไฟตกมันลงมาด้านล่างอ่ะ
มาวิกยิงมาวิกยิงเยอะ
งง
ตัวเดียวไอ้เหี้ย
มาวิกยิงเยอะจังวะ
เออ การทำใจให้สงบ
ต้องใช้ลมปะ
แล้วคนนี้ส่งเขาไปแข่งโปรลีกดิเหี้ย
เฮ้ยได้ยินเสียง
ชนว้า
เฮ้ย
23 คิวอะครับ
ทำลายสถิติ เย้ได้เล่นแล้ว สนุกจัง เหมือนกูไม่ได้เล่นอ่ะตอนนี้เหมือนกูมาดูพวกมึงเล่นอ่ะไอ้เหี้ยมึงดู
ศูนย์ศูนย์ แต่ดูคลิปใน YouTube ไง
ก็มาดูโปรไฟล์เลยประกาศแล้ว
Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right.